เปิดเลยเหรอ
เมนูนำเสนอวันนี้แม่เสนออะไรดูดิ หมวยร้อง ว้าวปู
เบี้ย
มาบ้านนี้ได้กินปูอีกแล้ว
ปูอีกแล้ววันนี้เป็นปูด
ใส่หน้าแม่ด้วย นี่เมนูนำเสนอ แม่จันนำเสนออีกแล้วหูปู ปูเป็นซึ้งเลยซาวกว่าตัวแล้วกันอ่ะ
โอ้ my god
เอ
สิบสิบเอ็ดตัว
อ
สิบเอ็ดตัว
ปูเดินทางมาจากเชียงใหม่นะคะเนี่ย
สิบเอ็ดตัว
อู้ดูรอ
อุ้ยหอม
นึ่งใหม่ๆเลยดูรอโอ
เออ้
ถึงว่าไปเอาน้ำจิ้มลงมาก็ว่าน้ำจิ้มอะไร
เดี๋ยวกล้องว่ะหากล้องว่ะ
พอแล้วบอ ฮะ
เขาลักเขาเขากินโกนเขาเลยบอกไม่หรอก
อ้าวแม่แม่
ลืมเปิดหน้าลืมเปิดหน้า
ลืมเปิดหน้ากล้องเหียกะ
ลืมเปิดหน้าคน
เออ
อู้สุดยอดดูรอ ปูค่ะปูวันนี้มาได้กินปูอีกแล้ว
สุดยอดค่ะ
ปลาน่ากินก็ไม่เท่าไหร่นะเหมือนวันนั้นนะ
อืม ก็เหมือนกันนะ
เออ
มัน
โอ้ยปูปูปูเอาแม่ยกสิจับสองกล้ามเลย
อย่างนั้น
อืม
จับปูด
จับปูดำวันนี้เป็นปูแดงโอ้ยดูล่ะมาหาแม่ทีไรได้กินปูทุกทีดูล่ะอันนี้มาไม่ได้นัดหมายนะเนี่ยดู โอ้ยนางมีเซอร์ไพรส์มีปูอ่ะโอ้ยดูสิปู หมวยจับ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  อุ้ยทำเป็นกลัวนี่ค่ะ
ำไม่ใช่
ปูวันนี้ได้กินปู
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
วันนี้เมนูนำเสนอด้วยค่ะปู ไก่ เค เอฟ ซี แกงอ่อมลาบปลาดุก อ้าวลงมือได้เดี๋ยวไปเอาเขียงมาทุบให้ วันนี้เมนูนำเสนอหมวยหมวย มาไม่ได้นัดหมายนะคะวันนี้มาหาแม่ขึ้นมาหาแม่ได้กินปูอีกแล้วดูรออุ้ยวันนี้ปูอะไรเนี่ยปูดำกะเพื่อนน้องปูอะไรอะ
ห้องปูดำ
ปูดำเนี่ยค่ะดูกล้ามนี้กล้ามแบบโตๆเลย
มาโดยไม่ได้นัดหมาย
มาแบบไม่ได้นัดหมายด้วยค่ะมึงดูนี่ได้กินปูอีกแล้วลาบปากอีกแล้ว สิทุบก่อนนี่ค่ะทุบ ทุบให้แม่ก่อนอุ้ยร้อนๆเลยออกจากซึ้งเลยได้นี่ ออกจากซึ้งใหม่ๆเลย ยอมเล่ก่อน ไผ่เป็นคนนึ่งไว้แม่กะ
อืม ก็เอาปูนะครับไปล้างอ่ะ
เนี่ย นี่ค่ะ
ตั้งน้ำ
นี่ค่ะ
ให้เดือดอ่ะ
อ๋อ อืม
พอน้ำเดือดเขาก็เอาปูเข้าเรียงเรียงเรียงเอาใบมะกรูดเข้าโรยอ่ะ
นึ่งเลยใช่ไหม
นึ่งเลย
อ้าวหมวย
อืมไม่ได้ทุบเลย
อันนี้ไม่ต้องทุบทุบทำไม ไม่เอาคนละข้างกับหมวยอุ้ยแน่นดีขนาดเลยอะใช่ปะหมวยช้อนเหรอค่ะ
อืมเอาไปเถอะ
อุ้ยแน่นดีขนาดเลยค่ะดูเนื้อเนื้อปู คนซื้อมายังไม่ได้กินนะเนี่ย <laughs> คนซื้อมาไปวิ่งอยู่
มันก็ไม่เท่าได้
น้องเอ๋ไปวิ่งอยู่ค่ะคนซื้อมายังไม่ได้กินเลยดูดิคนได้กินดูดิอุ้ยอันนี้สูงแต้มมือนี้ แม่เอา
คนกินได้เท่าใดนะ
อันนี้ก็จะทุบแล้วนะคะสิทุบทุบมันแล้ว สากพร้อม อุ้ย ทุบแห้งไป
ร้อน
ทุบแห้งไปอันนี้ทุบไหมทุบไหมทุบไหม ทุบไหมทุบไหม เนี่ยค่ะกล้าม กล้ามปู กินนี่ยังก็ใส่กล่องมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นคลิปเบิร์ดเดี๋ยวนี้ ทำงานเข้าช่องกว่าเก่า เนี่ยค่ะทุบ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 โอ้ ใส่กระมังใส่กระมัง เอาเปลือกใส่กระมังก่อน
หวานมากเลย
หวานปะ
เนื้อแน่นหวานมาก
แม่ ถ้าจะสุกไปก็หา
อืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันถ้ามันสุก เนาะ นะคัดก่อน
ต้องต้อง สิบห้า
ติดเปลือก
แล้วเพราะว่าแต่วันนี้มันใส่หายแน่นไป
นะ จิ้ม อืม
ก็เลยนึกว่ามันจะไม่สุกใช่ไหมคะ
เป็นเนื้ออร่อยอ่ะ
ก็กลัวมันมาซุกไงกลัวตั้งกลางมันมาซุกไง
อืม โอ้น้ำจิ้มนี่อร่อยค่ะเนี่ย
อร่อยมาก
เหรอ
น้ำจิ้มนี่แซ่บแซ่บอีหลีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หวานเลย
ยี่ห้ออย่างเนี่ย เนี่ยน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มยี่ห้อเนี่ยค่ะ
เด็กสมบูรณ์
พอดีเลย
โอ้ แซ่บ น้ำจิ้มนี่แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะน้ำจิ้มเออน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ อืมเฮียพ่อแตกพ่อเตียนแล้ว เนี่ยขนาดทุบแล้วนะแม่เนี่ยยังติด เปลือกยังบอกออกแต่ว่าเนื้อมันสุกไปหน่อย นะคะ กินก้อนเจ้าของบน เจ้าของบนบ้านมากกินแล้ว กำกำกำ
นึกว่ากล้องเอารถไขมาจ้าเอ็น่ะ
โอ้ ไม่รู้นะว่ามีปูเนี่ยมาแบบตามกลิ่นมากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ยแสดงว่าแสดงว่ามีลาบปากนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีปูนะเนี่ยขึ้นมาวันนี้เดี๋ยว
ตามกินปลาร้ามาใช่ไหม
โอ้ยสุดยอดอะไรเพิ่งออกเวรเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้ออกมาอาบน้ำมาพัก
ฮะ เอา นึกว่าเลิกงานแล้วยังไม่เลิกเหรอ
อืมพุ่งไปเจ้าก่อน
นะคะ นี่ค่ะดูแม่ ปู เนี่ยมันก็ คักคักหลายโอ้ยมาหาแม่ยังได้กินปูย่ำนั่นแต่ว่าน้ำจิ้มแซ่บแซ่บด้วยค่ะน้ำจิ้มแม่น้ำจิ้มนี่แม่เนาะเนาะแม่เนาะเนี่ยน้ำจิ้มยี่ห้อนี้แซ่บด้วยเนี่ยเนี่ยค่ะ
อืม ก็แล้วว่าเนี่ยง่ายดีแม่เองหรอ
เนี่ย โอ้ง่ายแต่อร่อยอ่ะ
มันก็ใจได้เองหรอ
มันอร่อยเลยแหละไม่ใช่ว่าใช้ได้ได้อร่อยเลย
อืม
อืมอืม
อืม
ค่ะ
กรอบมาก
อ่ะ
อืม ถูกกว่า สองตัวสามร้อย ห้าสิบ
ปูปูปู
แก สามร้อยหกสิบแก
ปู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 
ตกตัวละร้อยกว่าบาท
หมวยปูหนีบเธอละ
อืม ที่อันบ้านนั้น
หนีบละ
ของอัน
มีความสุขได้เล่นกับปูค่ะดู เนาะ
เอียบ้านอะไรเงี้ยครับ
มันบ่ค่อยพอเด้ค่ะอยู่เบิ่งเทิงดอยนี่มันบ่มีเด้จังซี่เนี่ยมันบ่มีเด้นี่อันนี้ส่งนี่เลยขึ้นมาหาแม่นี่น้องเอซื้อมาจากเชียงใหม่พุ่นน่ะค่ะมึงดูนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งใหญ่กว่าหน้าเฮาอีกมึงดูโอ
อัน ของอีตาฮันกูเต้อร์แม่ก็ซื้อนะ
ดู ดูดูค่ะ
อืมไม่ค่อยหือเลย
แล้ว
อืม อ๋อ
ห้าโมงมันปิกอ่ะ
อืม เนี่ยว่าทุบเบาๆแล้วนะถ้ามันนั่น
ก็ตัวมาเอาสากเหล็กเออสากหินมาลูกมันก็หนักอ่ะ
ถ้าจะนึ่ง แม่นว่ะ
ยังบอกเอาสากไม้มา
มันเป็นฝากไหม
แม่นว่ะ แต่ว่ามัน ถ้ามันไม่ติดมันก็ได้อยู่นะแม่เพราะว่าลงน้ำหนักเบา
อืม
เอออันนี้สวยอันนี้สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กำลังเริ่มสวยละเริ่มสวยละ
แม่
อ่ะแตก
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยละเนี่ยค่ะ
ใส่อัดแน่นไป กวมบะซุกก็เลยปล่อยมันหน่อย
น่ะผลของการแม่กลัวไม่สุก <laughs> มันก็เลยสุกเลยสุกถึงเนื้อในเลยเนี่ยค่ะเนี่ย แม่ก็เลยจะได้แกะตามเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
จะกินอะไรอย่างวะ
แค่กินอย่างอ่ะ จะกินอย่าง
หลายอย่างเกิน
หลายอย่างเกิน
กินอย่างละนิดละหน่อยนะคะกำลังแกะเอาเนื้อให้
อืม
นะคะจริงๆมันต้องออกไม้นี่
ด้านนี้ของใคร ของกุ้งเหรอ
ของลูกเนี่ย
อ๋อ
อันนี้กล้าม
นึกว่าหากล้อง
ของลูกของ กล้องมีนู่น นะน้องหมอได้ทูบอันนี้ให้นั่นแหละก็จะได้แกะกินประมาณนั้นเลย <laughs> คนหนึ่ง คนหนึ่งจะได้แกะประมาณนั้นนะ
อืม
เนี่ยในนี้ก็เนื้อทั้งนั้นเลยนะเนี่ยหัวมันเนี่ย หัวนี่เนื้อทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าเอาอัน ถ้าเอาสากเบาก็กลัวมันต้องใช้แรงเยอะไง ก็เลยเอาสากหนักหน่อย มันจะได้ใช้แรงน้อยๆค่ะ อันนี้ถ้าจะงามอยู่หมวยเอ้ย ถ้าจะงามอยู่ก็ติดอยู่ดีแหละอ่ะค่อยๆแกะเอา
สวยค่ะ
สวยค่ะ
ต้องให้แม่นั่ง
สวยค่ะบอ
แม่กินลาบอ่ะ
แม่กินลาบ แม่บอกกินปูแล้วแกแม่กินลาบแก
อืม ใช่ มาแบบเดียวนี้นะ
น้ำจิ้มอร่อย
มันเป็นไงแบบโอ้
จิ้มอร่อย
เผ็ดก็กินบ่ได้
อืม อืม เพชรก็กินหมดได้
อืม
นำเสนออีกแล้วค่ะไก่ เค เอฟ ซี หมวยเท่าไหร่ จักบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทพนาค่ะมึงดู ถือขนาดเลยนะ ใหญ่ขนาดมึง คุณ พอๆกับหน้าแม่เลยยี่สิบบาทมึงดู
แกะแล้วเหลือตัวอิง
อืมเนาะ
แกะแล้ว
อันนี้กินแตะเนื้อเด้อค่ะอันนี้แป้งค่ะแป้งอยู่นี่ค่ะ แกะแล้วเหลือแตะอันอ่ะ
แต่เนื้อแต่เนื้อก็ใหญ่อยู่
อืม
นะคะ แซ่บบ่ แซ่บจะเลิศอาหารดีค่ะ กินเราก็นอนนอนเราก็นั่งนั่งเราก็ย่าง เนาะค่ะนี่ คุณแม่
ลูกมาแม่เจ้าต้องปั่น
มีความสุขขนาด ฮะ
สามสิบนาที
ปั่นทุกวันแม่นบ่ นะคะนำเสนอ มีไก่ยี่สิบบาทค่ะ ไก่ยี่สิบบาทด้วยค่ะ แล้วก็ปู ปูนี่โลเท่าใดบ่ฮู้เด้อค่ะนี่ โลเท่าใดบ่ฮู้แต่ว่าสาวอีสานกินฟรีค่ะมื้อนี้เบิ่งดูนี่เบิ่งดู ป๊อดปู ลองถามน้องเอว่าโลเท่าใดซื้อมาเชียงใหม่แต่ว่าสดดีดีค่ะเนื้อแน่นแน่นนี่แม่ปูแม่ปูเนื้อแน่นค่ะ นำเสนอเลยนี่ปูอ่ะ เขาเชียงใหม่นี่ต้อง อัดมากสิเด้อเนาะค่ะมึงดู ตัวที่สามเลยค่ะนี่กินไปแล้วสองตัวปูแม่นี่ เนี่ยค่ะฮักเคิง ตัวบักใหญ่หนึ่งเอาแม่เอาอีกบ่ อ่ะมวย
กินยังไม่หมด
นะคะ แต่ว่าน้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มเขียวน้ำจิ้มรสรสนี้อร่อยอ่ะ อืม นุ่งกับมา มาหอดกับมาเปิดหมอเลยไหมคะ เปิดหมอป้าดปู มาแบบว่าได้นัดหมายได้เหมือนนี้ เออเนาะ ก็ถึกมือเถอะล่ะ ฮะ
นึ่งปูน
ฮะ ฮะ
แม่ก็หมูนะ
ปกติหนูก็ไม่มา
แม่บ่ได้โทรบอกเด้อค่ะว่ามีปูมื้อนี้บ่บ่ได้โทรบอกนะ บ่ได้โทรได้ว่ามีปูอ่ะแสดงว่า นาฬิกาจับ อืม แสดงว่าเลิกดีเลิกดีขึ้นมาซักผ้าได้กินปูพร้อมค่ะเนี่ยต้องขอบคุณแม่จันด้วยค่ะขอบคุณน้องเอพร้อม ค่ะ